เอาละครับคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่อง ปีชงเพราะว่าเดี๋ยว ท่านทั้งหลายอาจจะลืม เพราะเรื่องนี้ก็สำคัญมากและมีผลดีผลร้ายอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมาใน วงการนี้นะครับ สามสี่สิบ ปีเนี่ย เรื่องนี้ไม่ผิดนะฮะเพราะตัวเองก็เคยโดนมากับตัวเมื่อปีมะเมีย นะครับ เป็นอัมพฤกษ์ไปสองชั่วโมงดีนะกลับขึ้นมาได้นะฮะหายคือเหมือนกับว่าเขาวิ่งออกจากเราไปนะฮะ นะครับก็หายได้แปลกนะครับหมอนี่ใส่หัวเลยว่าไปไม่รอดแล้วลุงนะครับลุงต้อง อ่านอนติดเตียงอย่างนี้ตลอดแน่นอนแต่ปรากฏว่าพอเตรียมที่จะเอาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเตรียมที่จะเอาไปนอนเตียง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 จริงอะนะฮะแต่นั้นนอนเตียงแบบรถเข็นซึ่งเขาเข็นเอาไปรอปรากฏว่า ช่วงนั้นน่ะประมาณสักห้าโมงหกโมงนี่ฮะห้าโมงกว่า มันมีเงาดำๆวิ่งออกไปจากเรา ก็หายเลยฮะ หายเลยตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเนี่ยเพราะนั้นประสบการณ์มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งประสบการณ์หลายด้านนะฮะ เช่นคนคนปีชงที่เกี่ยวกับเรื่องคนป่วยอาจารย์เตือนแล้ว ไม่เชื่อฮะเขาบอกว่าแม่ลูกอยู่บ้านเดียวกันจะให้ไปอยู่ที่อื่นได้ยังไงแม่ตายนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นเขาเป็นปีที่เขาห้ามก็คือแม่ปีเถาะลูกปีชวด นะครับแล้วก็ คนป่วยนะฮะเมื่อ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 ไม่นานมานี้ก็มีคนมาปรึกษานะครับปีชวด คนปีชวดนะ หมอนรองกระดูกครับอยู่มาตั้งนานอายุพอขึ้นอายุห้าสิบปั๊บ ปีชงโดนเลยนะฮะนะครับเพราะนั้นเรื่องนี้ประมาทไม่ได้ครับถ้าเราเรียนรู้หรือว่าเราทราบหลักการของมันไว้เพื่อที่ ระมัดระวังหรือว่าควรจะ ทำให้มันถูกต้องเพื่อ เคราะห์กรรมจะได้ไม่เกิดขึ้นกับเราเพราะว่าปีหลักเนี่ยปีนี่เขาเรียกปีหลักนะปีชงเนี่ยปีเถาะกับปีละกา ปีเถาะกับปีละกาเนี่ยเป็นคู่ชงหลักเลยนะครับเป็นเรื่องที่จะต้องเอาใจใส่ให้มากๆนะครับแล้วก็จะต้องมีสติสตังกันนะครับถ้าสมมติว่า เป็นหุ้นส่วนกันหรือเป็นสามีภรรยากันเนี่ยโอ้โหแรงมากเลยนะครับนะเพราะว่าอันนี้ยอมกันแทบไม่ได้เลยนะครับเป็นปีหลักที่แรงมากเพราะฉะนั้นคนที่เป็นปีเถาะปีละกาเนี่ยถ้าเป็นสามีภรรยากัน อาจารย์แนะนำให้ไปรีบไป ทำสะเดาะเคราะห์กรรมที่วัดเล่งเนยี่นะฮะขอขมากรรมเขียนใบ ขอขมากรรมขออะไรต่างๆแล้วก็ ให้ พระที่เขาเป็น ทำหน้าที่นี้ที่วัดเล่งในยี่นะฮะต้องห่มเหลืองด้วยนะฮะเป็นพระจีนพระพระพระจีนที่เขาห่มเหลืองเนี่ยเขาจะสวดบูชาดาวนพเคราะห์นะฮะเพื่อที่จะได้ให้บรรเทาทุกข์บรรเทาโทษนะครับบางคนอา อาจารย์เคยพา คนไปทำนะครับ ปีนั้นเป็นปีฉลู รถพลิกคว่ำ นะข้ามเกาะเลย ดีไม่ตาย นะฮะรถพังแต่คนไม่เป็นไร นะครับเนี่ยถ้าเราไม่ไปทำไว้ก็ไม่แน่นะฮะอาจจะจบชีวิตได้เพราะว่า พวกปีชงเนี่ยมันเป็นปีที่ต้องระวังมากทีเดียวเพราะว่าบางคนป่วยอยู่นะครับป่วยอยู่ปั๊บ พอมาถึงปีชงหนักอาการหนักขึ้นถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับบางคนก็มี ลักษณะที่เรียกว่า ไม่ได้เคยป่วยมาต้องหลายปีพอมาถึงปีชงป่วยเพราะฉะนั้น เรื่องเหล่านี้เราจะต้องเอาใจใส่กันให้มากนะครับเพราะฉะนั้นปีหลักเนี่ยอย่างปีชงปีละกาปีเถาะเนี่ย โอ้ละแรงมากนะครับปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม เมื่อรู้ตัวนะครับก็ไปนะครับนะฮะที่ทางวัดเขามี คนอธิบายวิธีการต่างๆที่เราจะไปขอขมากรรมไปไหว้ไท้สวยนะครับไปสะเดาะเคราะห์ นะฮะเพื่อเพื่อความราบรื่นอาจารย์ก็เคยไปทำนะฮะเคยไปทำไม่ใช่ไม่เคยไปทำนะปีนี้อาจารย์ก็ที่ตอนที่ไปกรุงเทพอ่ะที่ไปเยาวราชไปกินไอ้ หูฉลาม <laughs> นั่นเราก็ไปอาจารย์ก็ไปไปไหว้ไปไหว้นะครับว่าว่าปีชงของปีเถาะเนี่ยปีมะเมียโดนด้วยนะครับปีมะเมียโดนด้วยเพราะพอเริ่มปีเริ่มปีชงมาเนี่ยนะฮะก่อนก่อนจะปีชงแล้วเริ่มปีชงเนี่ยอาจารย์ก็ จะป่วยเหมือนกันนะฮะแต่ว่ายังไม่หนักเพราะว่า <laughs> นะครับเรา เป็นอาจารย์อยู่แล้วรู้ตัวนะครับจะทำอะไรก็อย่าให้ไป เบียดเบียนชะตากรรมอย่างเช่นเป็นอาจารย์ไม่เคยไปหลอกลวงดูดวงหลอกลวงเอาเงินเอาทองอะไรเขาอย่างนี้ถ้าอย่างนี้เคราะห์กรรมจะหนักนะครับแล้วก็ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ไม่เอานะครับ <laughs> ไม่เคยมีแต่ว่าไปฟันหญ้าถางหญ้านะใครใครดูในยุในใน เฟซบุ๊ก อาจารย์จะเห็นว่าอาจารย์เข้าสวนบ่อยเพราะนั้นเราอย่าสร้างเคราะห์กรรมเวลาที่ปีชงกรรมมันก็จะน้อยเหมือนอย่างปีปีที่อาจารย์เป็นอัมพฤกษ์เนี่ยคือบ้านที่ในสวนเนี่ยต้นไม้มันล้มทับพัง นะข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่สองเด็กไปรื้อเสาสุสานของแม่ อาจารย์ก็ ไปเก็บ คือไม่ได้ไปทำอะไรใครไปเก็บเศษเหล็กเศษปูนอะไรทิ้งซะนะครับแล้วก็ไปซ่อมสุสานนั่นแหละเขาไม่ให้ฮะ เขาห้ามเป็นอันขาดแต่ปีชงอย่าไปยุ่งกับของพวกนี้เป็นอันขาดเลยอาจารย์รั้นไปสักนิดนึงก็ดีนะเขาไม่เอาไปเลยนะครับเพราะนั้นต้องระวังนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยปีเถาะเนี่ยชงกับปีละกา นะครับเมื่อเราไปสะเดาะเคราะห์อะไรแล้วเราต้องสำรวมมีจิตใจเป็นเขาเรียกศีลธรรมให้มากนะครับด้วยไม่ว่าจะเป็นด้าน ของไทยของจีนอะไรก็เกี่ยวกับเรื่องศีลธรรม นะครับไม่เบียดเบียนใครไม่ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนในปีนั้นรักษาศีลให้มากๆที่สุดนะครับมีมี มีสตังค์เยอะๆก็ <laughs> ไปทำบุญเยอะๆนะครับเช่น ซื้อ น้ำดื่มถวายพระ เห็นโคเห็นควาย อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเชื่อจะอะไรไปถ่ายถอนเพื่อให้มันมีชีวิตอยู่รอดได้อันนี้ก็ช่วยได้นะฮะเพราะฉะนั้นอาจารย์เรื่องทำบุญเนี่ยอาจารย์ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยห้ามใครนะฮะถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับนะฮะเพราะว่าถือว่าถ้าถ้าเราปีไม่ดีเนี่ยเราควรควรทำให้มากที่สุด นะครับดีกว่าดีกว่าเราไม่ทำนะครับอันนี้ปีชงไปไอ้ชงชงปีชงหลักเนี่ยนะยังมีปีปีชงเถาะชงกับเถาะนะครับเถาะเถาะชงกับเถาะเนี่ยเพราะฉะนั้น อ่าปีปีปีเถาะปีเถาะชงกับปีเถาะเนี่ยนะครับอ่าเขาเขาบอกว่าในวิชา โหราศาสตร์จีน นะครับพออาจารย์หยางท่านสอนมาว่าอ่า คือเทพเจ้าหรือว่าบางคนอย่างของไทยเราจะเรียกว่า อ่าแม่ซื้อนะครับจะเรียกแม่ซื้อแต่ของทางจีนเขาเรียกว่าเทพเจ้า ประจำดวงชะตาเรานะครับประจำดวงชะตา ของเราเนี่ย คือมันอ่อนลงนะครับไม่ไม่อาจจะดูแลหรือคุ้มครองหรืออ่าช่วยเหลือเราได้มากนะครับก็เลยกลายเป็นว่า คู่เถาะกับเถาะเนี่ย จะมีปัญหามากที่สุดเลยในการทะเลาะเบาะแว้งในการมีปัญหาในเรื่องหุ้นส่วนในเรื่องครอบครัวอะไรพวกนี้นะครับร้ายแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารู้อย่างนี้นะครับ รู้ว่าเป็นปีสมมุติว่าภรรยาปีเถาะสามีปีเถาะหรือว่าพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณน้องคุณลูกอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ร่วมกัน เป็นปีปีเดียวปีเถาะกับคนปีชงนะฮะคนปีเถาะชงแล้วก็เขาก็ปีเถาะด้วยนะครับเราก็ต้องพยายาม นะครับที่สุดเลยก็คือรู้ตัวพอรู้ตัวแล้วก็ต้องพยายามไม่สร้างปัญหานะครับหรือถ้าหากว่า คิดในทางที่ดีนะฮะอาจจะหาเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระอะไรก็ได้นะมาตั้งเอาไว้ให้เราเห็น ชัดๆเพื่อระลึกอยู่เสมอว่ามันปีนี้มันเป็นปีมีเคราะห์กรรมมีเรื่องปัญหาเยอะแยะแต่ถ้าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คอย ตั้งให้มีสติว่าอย่าทำอย่าอย่าทำอะไรที่ไม่ดีอย่าพูดไม่ดีอย่าคิดไม่ดี นะฮะมันก็จะบรรเทาเบาบางได้แค่ปีเดียวเท่านั้นเองนะครับปีชงไม่ใช่ตลอดชีวิตนะเพราะนั้นเราต้องพยายามหาวิธีแก้ไขด้วยไม่ใช่ปล่อยมันตามเวรตามกรรมถ้ากรรมเวรตามกรรมก็เข้าหลักเขาละครับนะครับเขาก็ทำโทษนะครับอันนี้นะฮะคราวนี้อ่า ปีเถาะปีมะเมียนี่ไม่ใช่ปีหลักแต่สำคัญมากนะครับเถาะกับมะเมียนี่นี่นะฮะมะเมียเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณกำลังป่วยอยู่นะครับโรคภัยไข้เจ็บมีอยู่ระวังให้ดีมันจะเพิ่มอัตราการป่วยให้หนักขึ้นถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องต้องพอเรารู้แบบนี้นะครับเราต้อง อย่างสมมติอาจารย์เนี่ยปีมะเมีย ปีนี้ป่วย ป่วยฮะไม่ไม่ป่วยแต่พยายามระมัดระวังพยายามระวังตัวให้มากนะครับรักษาศีล นะครับไม่ออกไป ใครจะนั่นนี่อะไรก็ช่างหัวมันไม่ยุ่งเกี่ยวทั้งนั้นแหละ นะครับพยายามอยู่ให้นิ่งที่สุดแล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีนะครับปีนี้ก็เรียกว่าพอใช้ได้ทีเดียวนะฮะกินข้าวแทบจะไม่ได้เลยทุกวันนี้ต้องกินข้าวต้มหยอดน้ำข้าวต้มอยู่นะครับว่าเคี้ยวอาหารอะไรก็ไม่ได้นะครับ นะฮะเพราะนั้นถือว่า แรงพอสมควรนะครับหวังว่าเดี๋ยวจะบรรเทาเบาบางลงได้นะครับเพราะเรา รู้รู้ชะตากรรมแล้วก็ เมื่อคราวที่คราวที่ไปไปไป เรื่องที่ดินมินบุรีก็ไปวัดเล่งเนยี่นะครับเขาพาไป กินไอ้หูฉลามแถวนั้นแล้วก็วัดเล่งเนยี่อยู่แล้วเราก็ไปกราบขอขมากรรมทำพิ ทำการไหว้กราบขอขมากรรมแล้วก็เขียนใบสะเดาะเคราะห์อะไรไว้เรียบร้อยหมดฮะ นี่ก็ดีขึ้นเยอะนะครับเรียกว่าไม่ค่อยมีปัญหาแล้วสบายใจขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายต้องจำไว้นะครับ นะถ้าสมมุติว่าเป็นดวงเป็นดวงชะตาคน นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่จะเรารู้ว่าคนปีเถาะเนี่ยเราพยายามหลีกเลี่ยงห่างไว้ นะครับถ้าในบ้านมีนะครับในบ้านมี พยายาม ที่สุดเลยนะครับ อันนี้เป็นเป็นแบบเป็นเป็นเป็นแบบ พูดยากนะครับเพราะว่าไอการที่เขามาทำให้เราปีเถาะเนี่ยเขาส่งกำลังมาทำให้เราป่วยได้ นะครับส่งกระแสมาให้เราป่วยได้นี่อันนี้เป็นเรื่องไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่จะ ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีอ่ะ ปีปีปีชงเนี่ย ไปไปเช่าบ้านหรือว่าไปหาวิธีไปอยู่บ้านญาติบ้านอะไรให้มันห่างจากกันไปจะน่าจะปลอดภัยครับนะปีชวดอีกปีครับปีชวดนี้อีกปีอันนี้นำเคราะห์กรรมมา นำเคราะห์กรรมมาสู่ซึ่งกันและกันนะครับ คนปีชวดเนี่ยจะมีเคราะห์กรรมมากนะครับอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ ลูกศิษย์อยู่ท่านหนึ่งนะครับ ไม่เคยป่วยเลยอายุพออายุห้าสิบเนี่ย นะครับ มือชาแขน มือไม้ชาหมดอะไรหมดนะครับนะฮะมือไม้ชาหรือจะอะไรพอไปให้หมอตรวจสอบดูปรากฏว่า หมอนรองกระดูกทับเส้นต้องผ่าตัดเรื่องใหญ่เข้าไปอีกนะครับความจริงแล้ว ก็บอกไปแล้วเตือนไปแล้วตั้งแต่ยังไม่เกิดเหตุนะครับตั้งแต่เป็นหลายปีแล้วแต่ก็คงไม่ค่อย ไม่ค่อยเชื่อครับเพราะมันไม่เกิดเนี่ยเราจะเชื่อเขาทำไมอ่ะนะครับให้เกิดก่อนแล้วค่อยบอกว่าเขาดูแม่นนะไอ้อย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่ชอบนะอาจารย์ไม่ค่อยชอบนะแล้วก็ มี ดาวเสาร์อยู่ที่คอ นะครับอยู่ที่คอ นะครับปรากฏว่าถามแล้วนะครับไอ้ไอ้ลูกกลมๆที่มันเป็นลูกนูนๆมานะครับก้อนเนื้อนั่นแหละฮะนะฮะมันอยู่ที่ข้างหลังถ้าอยู่ข้างหน้านี่ชัดเจนเลยฮะมะเร็งแต่อยู่ข้างหลัง อาจารย์คิดว่าเป็น ไอ้เนื้อ มันเป็นซีสต์เป็นอะไรพวกนี้เท่านั้นเองนะครับนี่นี่ฮะเรื่องของปีชงเนี่ยเราจะต้องพยายาม ฟังแล้วก็เชื่อนะครับ ปฏิบัติตามที่คำแนะนำของ ซินแสหรือโหราจารย์ จีนทั้งหลายนะครับถ้าเราไม่เชื่ออาจารย์นี่โดนมากับตัวเองนะครับขนาดรู้ก็รู้นะครับอาจารย์หยางสอนแล้วสอนเล่าด่าแล้วด่าเล่าแกเหมือนพ่อเรานะนะครับ เราก็ <laughs> สุสานแม่นี่หว่าบ้านเราเองนี่หว่ามันคงจะไม่เป็นไรไม่ได้นะเขาไม่ให้อภัยนะนะครับห้ามเป็นอันขาดเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ต้องต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะทิศที่เขากำหนดไว้นะทิศที่เป็นที่ใช้สวยอยู่นะครับนะฮะอันตรายมากนะครับบอกให้ทราบไว้ก่อนนะครับ เอาละครับนะครับพอพอที่จะเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจนะอาจารย์จารุเกียรติเนี่ย มี Facebook ท่านอาจจะไปเข้า Facebook แล้วไปพูดคุยไปปรึกษาหารืออะไรกันก็ย่อมทำได้นะครับคลิปนี้มีเท่านี้แหละครับนะครับโอเคฮะ